สวัสดีครับ ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับรู้หรือไม่ killer bean ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ครับ ปืนใน killer bean นั้นจะเป็นปืนสีทอง แต่รู้เปล่าว่าใน killer bean ภาคแรกนั้นปืนจะเป็นสีเทา ไม่ได้เป็นสีทองเหมือนในปัจจุบัน ซึ่งปืนสีทองที่เราได้เห็นนั้นมาจาก killer bean ในภาค2นั่นเองครับ ในเกม killer bean PC เราสามารถเปลี่ยนเตียงตัวของตัวละครได้ ฉากต่อสู้ระหว่าง killer bean กับเจ็ตบีนั้น ได้ถูกทำใหม่ในรูปแบบใหม่ ซึ่งวิดีโอนั้นได้เปิดตัวในปี 2010 และดาวน์โหลดในปี 2010 ใน killer bean Unleashed นั้น เราสามารถเปลี่ยนกระสุนของปืนได้ อย่างเช่นกระสุนไฟหรือกระสุนต่างๆ เป็นต้น ในฉากของ killer bean Forever นั้นคล้ายกับฉากของ killer bean ภาค 2 ความคล้ายกันก็คือ อันธพาลไม่ยอมให้ปิดเสียงตาม killer bean ที่บอก ถึงแม้ว่า killer bean จะพูดว่าให้ปิดเสียงเพลงก็ตาม แต่อันธพาลนั้นไม่ยอมปิดเสียงเพลง แล้วก็เปิดเพลงต่อจนทำให้ killer bean นั้นฆ่าอันธพาลทั้งหมด ก็เหลือเพียงแค่อันธพาลคนสุดท้ายที่ถูก killer bean ฆ่า โดยอันธพาลนั้นเป็นคนเปิดเพลงให้กับ killer bean ที่ทำให้ killer bean นั้นต้องนอนไม่หลับอีกต่อไป โดยในฉากของ killer bean Forever นั้นคล้ายกับฉากของ killer bean ในภาค2ความคล้ายกันก็เหมือนกันจริงๆครับ และนี่คือรู้หรือไม่ killer bean ตอนที่1 หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะครับ และรอวิดีโอใหม่ในตอนถัดไปครับ และเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ